สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะแหม่มก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำเต้าฮวยฟรุตสลัดนะคะ สูตรที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ แบบนี้นะคะ ดูวิธีทำกันค่ะ ค่ะแหม่มก็จะใช้มาร์ชเมลโล่นะคะ ประมาณ สามสิบ กรัมนะคะ สามสิบ กรัม แล้วก็ใส่น้ำเปล่านะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ สี่สิบ มิลลิลิตร หรือว่า สี่สิบ ซีซี นะคะ เท่ากัน เสร็จปุ๊บก็จะปิดฝานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะยกไปเข้าไมโครเวฟนะคะ เวฟอยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะคะ ประมาณ สอง นาทีค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเปิดดูกันนะคะ นี่ค่ะ ก็คนส่วนผสมเนี่ยนะคะ ที่เขาเป็นสีขาวๆเนี่ยนะคะ คนให้เขาละลายดี โอเค นี่นะคะ พอเขาละลายดีแล้วเขาก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมนมนะคะ นมวัวนะคะ ก็ใส่ไปค่ะ แปดสิบ แปดสิบ มิลลิลิตร หรือว่า แปดสิบ ซีซี นะคะ ก็ผสมให้เข้ากันค่ะ พอเราผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นอัลมอนด์นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ของญี่ปุ่นหน้าตาจะแบบนี้นะคะ ก็แต่งกลิ่นไป ค่ะ ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ให้เขาเซตตัวค่ะค่ะ นี่ก็เซตตัวดีแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปแช่ตู้เย็นกันใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ เราก็จะมาแต่งหน้าเพิ่มกันนะคะ อันนี้คือซอสมะม่วงนะคะ แหม่มทำคลิปไว้แล้วนะคะ ซอสมะม่วงก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบทานกับ เอ่อ ซอสมะม่วงนะคะ เขาก็จะราดไปนะคะ ราดไปเยอะๆหน่อยก็ได้ เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ไปแบบนี้ แล้วก็จะใส่เนื้อมะม่วงนะคะ เพิ่มไปค่ะ นี่นะคะ หรือว่าแต่งตามชอบได้เลยนะคะ นี่ค่ะ จะใส่เป็นผลไม้รวม ตามชอบที่เราชอบได้เลยค่ะ ก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่ใบมิ้นท์นะคะ ตกแต่งไปนิดหน่อยกันนะคะ ก็สวยดี นี่นะคะ เดี๋ยวแหม่มจะยกให้ดู จะเห็นไหม <laughs> เนี่ยนะคะ เห็นไหม เขาก็จะเป็นมี มีชั้นๆด้วยแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ก็สนใจเมนูไหนนะคะ ก็ลองเข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะ เพราะแหม่มทำคลิปไว้ ห้าร้อย กว่าคลิปแล้วนะคะ หรือว่าจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์คุยกันเรื่องอาหารก็เดี๋ยวเข้าไปคุยกันในกลุ่มได้นะคะ แต่ห้ามไปขายของนะคะ <laughs> ให้เข้าไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านอาหารหรือว่าการปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวแหม่มก็จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป YouTube นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปเต้าฮวยฟรุตสลัดแบบง่ายๆใช่ไหมคะ คลิปต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเต้าฮวยฟรุตสลัดเหมือนกัน แต่ว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ เป็นสูตรครีมสดนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ